ฮะ โมโหใคร ฮะ มีใครมาหน้าบ้าน ว้าย อย่าดังอย่าดัง คนสวย หนูเป็นคนสวย มอ มอไม่ช่วยพี่ลี่ทำงานเลยมันเหรอเนี่ย ฮะ มอนอนเฉยเลย ลมไม่จอย ไม่ค่อยสบาย ยาหมดใช่ไหม
ไหนลูกปวดขี้หรือเปล่า อืมเดี๋ยวเราลูก
เนี่ยแหละ เขาอยากมานั่งเด่นกับ
ก็จะปวดปวดท้องดีออกน้ำมาแล้วก็จะขี้ก็ขี้เลย แล้วกันเด้อปลาตาข้าวกับน้ำยา
รอก่อนนะจ๊ะ เนี่ย สวัสดีค่ะเนี่ยอ่ะ ผู้ชมมาหนึ่งคนแล้ว <laughs> ปลอมปลอมปลอม หนูเป็นปลอม ปลอมปากเขียว นี่แมวนี่ ไป มันไม่มีใครอยู่หน้าบ้านเนี่ย ว้าย เงียบเงียบเงียบ แม่ไม่เห็นมีใครอยู่ส่งเสียงทำไม ดูน้องมอเนี่ยน้องมอก็นั่งเฉยเลย เนี่ย น้องมอนั่งเฉยเลย ฝนตกค่ะไปไหนไม่ได้ ตกทุกวัน <laughs> โอ้พี่ลีเนาะ ฝนตกทุกวัน พายุเข้าอีกแล้ว นี่ ไม่เอามันจะเทือนปอดจะเทือน หัวใจหนูเลย รู้ไหมล่ะ อย่ามาจ้องนาย เดี๋ยวป้ามารอก่อน จุจุ มีอะไรจะบอก จุจุ <laughs> มีอะไรจะบอก บอกคนในปากดี เอาบอกน้องมอด้วย มอ มีอะไรจะบอก อ่าหลบกล้อง ไปกินนมเด้อ พี่ลี่
มามามา แรง
ไม่มองไว้ข้างหน้า
ก็มองไปข้างหน้าดิมันจะขี้ มามา มาตาอุ้ม หมอกดหรือยัง หมอได้ลงไปยัง
อะไรยังยังไม่ต้อง
มาโอ้ โอ้โอ้โอ้
เขานั่งเฉยๆอยู่ รีบไปก่อนเลย สวัสดีค่ะ มอสวัสดีก่อนเด้อ หนูสูงวัยแล้วค่ะ <laughs> เฮ้ยทำคอนเทนต์กระโดดกระเต้นไม่ได้แล้ว ใช่ไหม หืม หน้างอ หน้างอจังเลย ตื่นนอนใหม่ๆอ่ะ ขอบคุณนะคะ แชร์ให้น้องหมอ <laughs> ตัวน้อยๆ หนักแปดกิโลครึ่ง เกิดมาตาถาอาเห็นอะไรอ่ะ ฮะ ไม่ได้มีอะไรเลยลูก จะไปไหน อันนั้นนั่นนั่นนั่น ฝนตกเลยนะฝนตกปล่อยๆนะ ไม่ต้องออกไปหรอก ฝนตก
มาทางนี้ลูกมามานั่งก่อนเด้อ มามา
เดี๋ยวสิบนาทีก่อน แล้วสองนาที เอามาเนาะ เอามาเนาะ อะไรอ่ะ ยืนมาก็หน้าบูด หืม หน้าบูดหน้าบูด อ้าว <laughs> อันหน้านี้ จะไปแล้ว ดาราก็ไม่ให้ความร่วมมือด้วย สวัสดีค่ะก่อนเร็ว สวัสดีค่ะ อันหนูจะปิดคลิปแล้วหนู แชร์ไปไหนดีอะไลน์ แคป